Of the world beckons desires.
การเล่นเวท ฉันเล่นกึ่งแทงละกันฉันเล่นเป็นเจ็คโชแล้วก็เป็นของเวทของเวทที่เหลือ
เออถ้าเชนมันอยู่ในวงแหวนของมันอะ skill อันเนี้ยกัน skill อะฉันจะ burst มันเข้าปะ
เข้าดิมันไม่ได้เป็นการแค่การโจมตีปกติ
อ๋อ มันแจ็คอะเหรอ
อืม
skill ช่วยเลย
อืม ต้องซีมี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 
โอ้
Don't see me
โอ้โหแกฉันเห็นนะ
ทำไมอีหานี่มันตียากตีเย็นจังเลยวะ
กูเห็นนะมึง ระวังนะ
มันบวกกันแล้วเหรอ
อ๋อ
มันจะตายยังให้กูต้องไปไหมไม่ต้องหรอกเนาะ
มาดิ
มันอีกไหน
แป๊บนึงกำลังไป อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะต้องมี skill root ขาหรืออะไรถ้าจะเอาก็เอาเตสไปเลย
เตสไม่ เตสไม่มีอะไรเลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มันไม่มีฮิวนะไม่มีแต่เคลน เทสนามันเอาท่าคิวมาก่อนท่าตีไว
ถ้าจะเอาต้องเข้าไป root อ่ะนี่เข้าก่อนไม่ได้
มันอาจจะกัน
ไม่มีรูทไง
จะสองยังรับประเด็นอ่ะนี่รออยู่ข้างหลัง
ช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ช่วยเคลียร์ skill เคลียร์เลย
เข้าไป root ได้เลยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ ถ้าจะเอาอ่ะมันถอยแล้วอ่ะนี่จะรอฟรีนะไปเหอะ ฟรีนะ
ไปเลยก็ได้
บอกเลยได้ฟรีนานด้วยบอกเลย
ไปเลยก็ได้
เวลจะช้านะ
I'll stay in the forest until I
กูจะหกช้าแล้วแบบมันจะแกงยากกว่าเดิมอีก ถ้าไปรอแล้วมันก็ไม่ได้อะไร
ให้ฉันรอ
ฟาร์มก่อนดีกว่า กำลังไปชู โอเคมันไปละ
อีกไหมแล้วนะ
I like talking to you.
สวยมากชู ระวังกากัดเข้ากลางอ้อมมา มันจะอ้อมมาจากอีกฝั่งหนึ่งอะ อ้อมมาจากด้านขวาแหละไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งหรอก
โอ้เฮกแฟต
นั่นไง
อากาลีแฟดแล้วอากาลีแฟดแล้ว
To meet a human.
อย่านะมึง
From over here.
กากันยังไม่ใช้แฟด
Don't let them see me. I'm not ready.
อุ้ยทุบไม่โดนจะได้ มันมีแฟด
นี่แน่
ลองกันนะแม่
ไปแล้ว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  กูไม่ต้องเอาบูเลยกูตบหีแหกอีนี่ในเลนมั่นเฮียอะไรเข้ามาอีไนก็ไม่มี กลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาบู
What's wrong, Dream? Are you ready to
มิสติกเล่นคาถาดูดเลื่อนใหม่พี่ชูอ๋อของอันนี้เหรอใช่
ใช่ใช่
พออีวาลัสเว้นเวนมันก็ต้องเล่นแนวนั้นแหละ
คือต่อ
คิดสิ อ่ะอ่าแค่นั้นแหละ
แล้วบ้ามากดเชนชาร์จอะ
มาแล้วมาแล้วพร้อมเข้าไปเลย
ไปเลย
ดงซีมีดงซีมี
ก็ชอบเล่นคาม่าเพราะไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไง
ดงซีมี
มันต้องสโลว์ก่อนมันต้องสโลว์ก่อนเดี๋ยว
พอมินเนี่ยน <laughs> ไม่ใช่มินเนี่ยนอะไรมันกด skill ระวังอีกากัดมา
เดี๋ยวนะมัน
เฮ้ยนี่ไง
สโลว์ก่อนแล้วก็วิ่งวิ่งไปรูท
อ๋อโอเคเข้าใจละ
เอาไหมล่ะ
แต่มันรูทยากอะมันเป็นทริสนา
ดงซีมีดงซีมีดงซีมี
กดกด
แปดเลยเหรอ
ดงซีมี
สวยมาก
เฮ้ยไม่โดน
เอา
เฮ้ย
เอาละ
พิมพ์
พี่ถอยได้ไหมล่ะ
ได้
มาทำอะไรอีอ้วน อย่ามาล้อเล่นนะเมนลิเลียนะ
แล้วจิ้มเออสวย
เออสวยว่าอีกราฮัส
รูดรูดเออสวย
ตรงกลางฉันรอช่วยได้นะ
อุ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย
มันไม่มีแผนไม่มี
ได้แล้วสวย
โอ้คือน้ำมะนาวพอ
กลับมาสิคะ มาสิคะ มาสิคะ
ดองซีมีบล็อก
มาสิคะ มาสิคะมาสิคะอ้าว
เป็นไงล่ะมันมีอันติ
มึงเจ็บไหมล่ะมึง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เจ็บไหมล่ะมึง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เจ็บ เจ็บเอง
แสบเลยนี่ก็กูมีหลับนะ
อืม วันนี้จะเล่นอะไรอ่ะจะเล่น
เรเดียนเวอร์จู
เล่นเม็ด เดี๋ยวจะเอาริฟแล้วก็ลงไปละกัน ไม่ใช่เอาริฟสิเอาอะไรนะปู
ปูนาคาเกตัวใหญ่จะไม่หญิง
เฮ้ยมันมาช่วยด้วย
อีอ้วนอีอ้วนมา
เอาเลยเอาเลย
ไป
อย่าไปกลัวฉันมีเอ็กซอร์สฉันมีเอ็กซอร์ส
อะไรไม่เจ็บนะจะลองดีหรอ จะลองดีหรอจ้าหนู
เออจะลองดีไหม
เอานะพี่สาว
ไม่ถึงโว้ย
slow ไม่ถึง
อันนึง
ไม่มีอันติเสียดายเนาะชูเธอออกมาก่อน
เออ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาช่วยเหลือกันแล้วกี้ไปไหน มีหลับมีหลับพร้อมช่วยพร้อมช่วยให้ชูหกก่อนอย่าเพิ่งให้ชูหกก่อนให้ชูหกก่อน
นี่แน่นี่เอ็กซอร์สเอาเลย
นี่เชนันตีเชนันตีแต่ไม่กลัว
ระวังมันท้อน
ไม่กลัวไม่กลัวถอนอะไรมาเหอะมาเหอะต่ออะไรอะ
เอาอีนี่แทนก็ได้ เอาอีนี่แทนก็ได้นี่แน่
มาทำไมรักเพื่อนเหรอรักเพื่อนมากนักเหรอฮะรักเพื่อนมากนักเหรอมัก
รักเพื่อนเหรอไม่
เออ
เพื่อนเหรอหืม
ตายค่ะ
ควายกูรักเพื่อนกว่า
รักเพื่อนเหรอรักเพื่อนมาดิมาดิมาดิ
ฉันมี ulti มี ulti แล้วมี ulti แล้วมี ulti แล้ว
รักเพื่อนเหรอเอามาสิรักเพื่อนเหรอก็มาสิ
เอาสิ
มักสิรักเพื่อนเหรอ
บูสปีดให้แล้วบูสปีดให้แล้ว
เอ้ยไม่ถึง มา
มันพุ่งไปหรือยังอ่ะ
สักที
มันพุ่งไปแล้วมันบอดี้สแลมไปแล้วแต่ว่ามันจะมีอีก
บาเรียให้หน่อยบาเรียมีไหมวิ่งเร็วให้หน่อย นี่แหละที่ต้องการนี่แหละที่
มีจ้า
เอากูได้อีกแล้วกูได้อีกแล้ว
ต้องการ
<laughs>
ต้องบาเรียให้ฉันวิ่งเร็ว
เมื่อกี้ไม่มีไง
สองฮิวเนี่ยนะ
2 คิวก็เก่งแล้วมึงกูได้แค่1 คิวเองตอนเนี้ย
หืม
เออกูไม่ได้สักคิวกูยังไม่บ่นเลย
ก็จริงนะตายไปตั้งสี่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป ตัดสายตาใหม่ดีกว่ามันน่าจะแบบ
เนี่ยได้หนึ่งคิวตายไปสี่ตัวเลยนะ
น่าจะต้องไปตัดสายตาใหม่
Find ourselves in our dreams. We'll be safe with me.
ดูแปลกๆหมายถึงกูเนี่ย คอมกูมันเราวันนี้ปกติมันก็ไม่ร่วงขนาด
เป็นที่ L อะไร FPS ผมก็ร่วงไป60ปกติ100 200
ทำไมมันใช้มานาเยอะจังเลยอีเนี่ย อีมูดงกวางเนี่ย
ล่างหาย
หายกลางหาย
บนระวังบนระวัง
ล่างหายนะ ล่างหายล่างหาย
ไม่ไปเราไปไหนอะ
ล่างไปล่างมามังกร
ไม่เอาหรอกน่าจะมาหวัดเฉยๆป่ามันอยู่บนป่ามันอยู่บนหนูโกวา
ไม่ไปดูแล้ว
เอามันเอามันเอามันเอา
ไม่ป่ามันอยู่บน
เอามันทำไปไหนอ่ะ
มันมีหวาดอยู่นี่ไงมันเห็นเธอมันอยู่นี่ แป๊บนึงกูไปอินเวดมันก่อนเดี๋ยวมา อย่าเพิ่งให้มันมานะเลนอื่นของมันอ่ะอย่าให้มันมาสารแหน่ชนะ
วาเลสคีป
สองตัว
ถ้าจะอันตีอย่า ถ้าอยากต่ออย่าไปอันติแล้วข้างหลังมันหมดมันแรงไง
จริงเพราะมันคือมูดงอึง
เพราะมันซาซาลักทีดีไง
ผมลง
โอเคหวาดให้เรียบร้อยแล้วข้างล่างไม่ต้องกลัว มีหลับนะชูพร้อมไหมลูก
พร้อมพร้อม
รอสักครู่รอสักครู่
ระวังเทสเทสเทส
ไม่เดี๋ยวเคลียร์อย่าเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้แล้วถอยถอยถอยไม่เอาไม่เอา
ผมต้องเดินขึ้นมา
Quiet things are strong.
หลับแล้วก่อนให้มันหลับให้มันหลับ อยู่ในนี้ นี่ตายจ้ะอย่ามั่นอย่ามั่นตายจ้ะรู้จักไหมมูดงอื่นพักจียองพักจีซูพักเจนนี่พักลิซ่า
เอ้า โอเค
Nightmare? Or yours?
ไปล่างแล้วแหละล่าง
God no. Do you
เดี๋ยวดูพี่ชูก่อนเดี๋ยวพี่ชูก่อนตุ่มเบิ่ม
เดี๋ยวเอาลิฟต์ก่อนนะโกโกวารอพี่ก่อน
When it's real.
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
มันเคลียร์คลิปหมดเลย
ป่ามันคนละชั้นกันไอ้หนูแล้วกูเดินไม่ออก
เฮ้ย แรงว่ะ
บอกแล้วเกมเมื่อกี้ไม่มีสมัยเฉยๆหรอกอย่ามั่นให้มาก
เออ
เออ
ไปเลยไปเลย thank you
ไปรีวาดแป๊บนึงนะพี่ออตอ
โกโกวามันใกล้ตายไหมพี่ยังไม่ได้ดูมันแล้ว
80% 60-70% เลย
โอเคต้องมีอันติ ถึงจะเอาได้ไม่งั้นก็เอาไม่ได้
ล่างกลับ
มีกาการ์ดมาปะ
บอกว่าเลนไหนอะไม่ใส่สกิน
ร่างกำลังไปกูมีหลับร่างกำลังไปร่างกำลังไปกูมีหลับ
ต้องกลับไปยับเลย
How can I tiptoe? But I don't.
เอาเลยมูดงเอิงพักจียองพักจีซูพาโนกูทานูเวสโอเนเคสอิโนติอนาคาลาวอส
หลบไม่ได้อีกไหน ตายเหอะ
มาแล้วมาแล้ว
เออ
พักโบกอม
sniper sniper อุ้ยเชน
เชน
เหี้ย
มาหมดเลย
แจ็คกี้มันมาเยอะ
ไปเลยไปเลยไอ้เหี้ยขอบคุณนะไปแล้วจ้า
เออขอบคุณมาก
มาแล้วผิงชู
พี่ชูเออ
มึงเป็นอะไรนักหนา
สกิล
มึงเป็นอะไรนักหนาพักกูรุยส
บุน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 
อาคาริลงอาคาริลง
มันมาอากาลีมาอาคาลีมา
ถอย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 
อืม
กูได้เจ๊กโชว์แล้วจ้ะแล้วเราจะได้เห็นกีกัน
เออ
แต่พี่จะเอาอันนี้นะ แค่โซนกับไว้ก็พอขอบคุณมาก
อยู่นี่มัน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 อยู่นี่
อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้าบวกอย่าบวกกันนะอย่าบวกกันนะไม่ได้อยู่แถวนั้น
มันอยู่ในนั้นมันอยู่ในนั้น
ดีจ้าดาราสาวเอ้ยช่วยด้วยมันเห็นกู
สาวสารหลังทีดี
กำลังไปกำลังไป
เออนั่นแหละ
อุ้ย
อันตีห้าวิอันตีห้าวิ
มันเฮดแฟกมันเฮดแฟก
เอามังกรกันเร็วมาเร็วมาเร็ว
ก็ใช่ไงมันเฮกแฟตตั้งนานแล้ว โกเอ้ยมารีบโดนแน่
ทุกคนมาช่วยหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงชุบไปก่อนต้องช่วยข้างล่าง
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย
อะไรนักหนาอะไรนักหนา
โอ้ไม่ทัน
อ๋อมันโดนแน่
ชูระวังฉันมีหลับ2 วิหลับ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 
โอเค
เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร
ข้างหลังตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ย
กู ช่วยกู
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยอี
ยิง ยิง
โอ๊ย
เออ
เออตายกลางอากาศ
แป๊บนึงมันบวกกันหลายไฟเกินมังกรก็บอกว่ามึงจะเอายังไงมึงจะตีกูไหมหรือมึงจะเอามันมึงจะเอายังไง
เออ
ไม่ใช่เมื่อกี้คือไม่ตายกับทิศนาก็ตายกับมังกรตี มังกรลุกขึ้นมาตีด้วยมันตายเลย
ชูเดี๋ยวเอาบูให้ไปแล้วไปเปิดบูมันมีสมัยอยู่ มาสักทีสิวะ
มาแล้วมันมาแล้ว
เอาให้ได้นะลูกเอาให้ได้นะลูก
ทีม
มามา
มาแล
มาเร็ว้มาเร็ว
วมาแล้ว ทัสเซียโนมเฮ้ยมันแฟด
แผดเลยเหรอ
นี่แน่อยากได้บูคืน เออ
ตามให้ทันแน่จริงก็ตามให้เออ
มานาหมดมานาหมดแจ็คมานาหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โล่เข้าไปไม่มี
ไม่เป็นไรวิ่งเร็วไม่เป็นไรวิ่งเร็วไม่เป็นไร
สกิล
โอ้ยไม่โดน
โล่
คาม่า
มาแล้วมาช่วยแล
คาม่า
้ ว
คาม่า คาม่า
โอ้ยมันหลายแนวเกิน เล็งสักตัวให้หน่อยพี่
โอ้ย โอ้ยเอาก็เอาวะมาดิ
โอ้ย
โอ้ยแฟดเลย
มันแฟดโอ้ย
มันแค้นอะไรป้าวะ
เกือบรอดแล้ว
กูคือถึกมากถึกแบบโอ้โหพรุ่งนี้ก็ไม่ตาย
มันแค้นแหละ ดูแค่นี้ก็รู้ว่ามันแค้น
เออนัวมากมันหลายไฟเกินกูงงไปหมด เป็นไงล่ะข้างบนคือไม่สูงสิงกับใครก็ได้บ้านไปแล้วจ้ะ
เออเล่นแบบเงียบ
ไอ้กะลีว่ะไอ้กะลีคือตัวอะไร อากาลีตอนนี้ก็คืองงอากาลีก็คือแบบโดนจับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ชูมันไม่มีแฟดนะกากัดอะอติกากันไม่มี เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเดี๋ยวจะกลับมา อ๋อโดนชาดาวเนาะเนาะ เออปังว่ะมีแต่คนปังๆกะละมังซักผ้า
บ้านเยอะหาตาแรกกันละมั้ง
เดี๋ยวเอาบูแล้วก็จะเอาริบ ศึกแห่งบลูเอ้ยพี่หญิงชูชีมันไม่มีแฝดกำลังไปฉันมีอันตีว้าว
มาทำไม
กำลังไปพี่อา
ว้าวชาดาวโอ้เพื่อนชู
พี่อามาคารีไหม
ชู ชูชู
โอ้โหบาเลีย
<laughs>
เกียเชน
อ๋อ มันเกินเลย
หนึ่งหนึ่งสู้ไม่ไหวหรอกเพราะว่า skill มันเยอะกว่าแล้วก็มันปะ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 
มันเร็วรัว
มันเอาลิฟต์อยู่แน่เลย ไม่เอาหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาก็ไม่ได้หรอก
โก้มันอันติแล้ว มันอันติแล้วเข้าไปเลย
เพราะว่าสมัยกูเยอะกว่านะกูบอกเลยสมัยกู1,200แล้วนะ
นี่สมัย1,500แล้วนะ
นี่สมัย5,000แล้วนะ
นี่สมัย10,000แล้ว
นี่สมัย52,000แล้วนะ
เออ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 
นี่80,000แล้ว
นี่แสนกว่าแล้วนะ
นี่ล้านหนึ่งแล้วเนี่ย
นี่ 4-5 ล้านแล้วนะ
เออเออ เออ
โอ้ย
เออ
เราไม่ห้ามกันเหรอ
ไม่ก็คือไปเรื่อยๆ
เอาเลยเอาเลย
แล้วมึงจะไปไหน
ทำอะไรทำ ไปแล้วไปจริงว่ะ
ใครไปไหนอะ มีหลับนะมีหลับอันนะไอริเลียคุณหมอมูดงอื่นพร้อมฉีดยานอนหลับ
บึนบึนบึนเอาแล้วสี่ทำไมยังอยู่อ่ะ
ทุกอาชีพ
เป็นหมด
จะบอกว่าอย่าเป็นสถาปัตย์นะ
มาแล้วจ้ะพี่หญิงชูชีคือดันลึกมากต้องช่วยเหลือคุณหมอมูดงอึง
เอ๊ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
มาดิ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 คุณหมอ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 
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอีแก่ทำอะไรอีแก่
โอ้ย
ทำอะไรอีแก่
เอาเหี้ย เออ
มึงทำอะไรอีแก่
เออไม่โดน
ทำอะไรคุณหมอ อย่ามาทำอะไรคุณหมอมูดงอึงนะ
เออ โอเค
เฮ้ยพี่
เฮ้ยคุณหมอ
โดนหมอโดนถังแก๊สระเบิดแตก
เอามาไหมล่ะมาไหมล่ะมาไหมล่ะ
ถังน่ะถังเน่า
มาไหมล่ะ
ถังวาย
มาไหมล่ะมาไหมล่ะ
พี่ชูโดนถังวายจัดหน้า
ชูเมาเลยเมื่อกี้นะ
พวกแตก
พี่ชูโดนทางเอากมาเนกระงอมเตวาย
พวกแตกตาย อ๋อวายโอเค
ธนูวารัสเหมือนมีดเลยอะดูดิ
บ้าเป็นคุณหมอไงคุณหมอมูดงอึงข้างล่างข้างล่างโดนไปอยู่มีหลับมีหลับวิ่งอยู่มีหลับมีหลับวิ่งอยู่
พี่หมอคาแปดนะ
เออเขาปัง
ขอคนช่วยเหลือโกโกวา นี่แน่
มันเริ่มเดินเป็นกลุ่มแล้ว
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ อะไร อะไร เอาแล้ว fight for the first land อุ้ยหลับสวยมากหลับสามกลี
รับสวยรับสวย
แต่
กับลีโอ๊ยแต่ไปไม่ได้แต่โอ๊ยอยากเข้ามาโอ๊ย
อุ้ยจะไปยิงธนูยิงธนูฉันจะไปยิงธนู
ตอนนี้กำลังบัฟ
กดโกดกดโกดแล้ววิ่งกดโกดแล้ววิ่งแล้วยิง
โอ๊ย
เออกำลังไปกำลัง
รถ
ยิงเอาเหี้ยนะ
ไป
ถังรีบระเบิดสักทีเหอะ
สี่
กำลังไปกำลังไป
มันคลีนมันคลีนมันคลีน
ยิง
กำลังไปทุกคนอย่ายอมมัน
ยิงอ้อ
ไม่มีใครยอมไม่มีใครยอม
ช่วยด้วย
ตายแน่โอ๊ยมันไม่ตายสักที
อย่าไปยอมอย่า
มันตายมันโล่มันโล่มันโล่
วาย
เออ
ไปยอมอย่าไปยอม
โอ้
นี่คุณหมอบูดงเอิง
จิตมัน แปดต่อ
โอ้ยช่วยคุณหมอด้วยคุณหมอมาข้างหลังมี
เออ
ทำเชี่ยอะไรอีสัตว์ไม่โดน
คนมาคุณหมอคุณหมอข้างหลังมีคนมาคุณหมอ
เออ
โอ้ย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 
ไปลิฟต์ไปลิฟต์ไปเลย
อากาลีอยู่ไหนอากาลีระวังอากาลี
อยู่ข้างมันมาข้างหลังเอานี่มันไปแล้ว
โอเคโอเค
นู่นอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
กูบอกเลยนะกูเล่นแจ็คโชนะถึกมาอย่ามาล้อเล่นนะ
8-1ไปแล้ว
ไม่ได้คิว1ตาย8
โอเคแต่10 87
มังกรมังกร
มาดิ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 คุณหมอเปิดให้เลยคุณหมอบูทไปเลย
ไปดิ คุณหมอมุด
คุณหมอพักจียอนพักจีซูมูดงอึง
โกลเด้นทูน
อะไร
ไม่รู้
ไปเรื่อย
เมื่อกี้หลับสวยแบบไม่รู้จะสวยยังไงแล้วตรงกลางอยากได้มากมันไม่แอนตี้ไปแล้วไม่ต้องกลัว
พี่ชั่วอ้าว
ไปแล้วไปแล้วคุณหมอคุณหมออะ
อันตี 2 วิ
อ้าว
มานี่มานี่มานี่ไปไหน
นั่นไงกูเพิ่งปักหวาดพอดี
โอ้ยถังแก๊สแตก สโลเออสตันหนี แล้วขอยิงหนึ่งทีอ้าวเหี้ยโอ๊ยทำไมทำตัวเองอ่ะ
แบบที่อะไรเยอะแยะเนี่ย
รับ
ถอยก่อนทิศนา
เป็นไงล่ะอ้าวกูได้
เหี้ยตายเลย
แล้วทำไมกูไม่ได้คิว
<laughs> คุณหมอทำไมได้คิว
ตายเลย
เออโมโดอึนใช้โปรหรือเปล่า
เอาอีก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 ทัชโซกุน
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไม่เอา
ไม่มีมานา
ทัชโซกุนทัชโซกุน
อะไร
ไม่รู้
มึงดูซีรีส์ม้วนไหนมาเนี่ย
ไม่รู้
กูกลับบ้านก่อน
หนังคนละม้วนนะไปเรื่อย
กลับบ้านก่อนได้ของแล้วเนี่ยไม่ได้กลับสักทีเงินเยอะแล้วเนี่ยมีเงินตั้ง 3,600
เอาไปแบ่งบ้างสิ รูนแบ่งตังค์
เอาเลยอยากได้อะไรในป่าหยิบเอาได้เลยนะใครอยากได้อะไรหยิบเอาเลย
ไปหยิบแล้วผมเกือบตายได้สิ
เอาแล้วคุณหมอคุณหมอไอริเลีย ตอนนี้คือกูวิ่งเร็วมากเนื่องจากกูมีของแล้วก็ คุณหมอไอริเลียเขาฉ่ำรูสุด
เอาถ้ากูได้เอซิดด้วยเก่งเกิน
คุณหมอแอริเลีย
มึงวางแถบอะไรหรือเปล่า
เออวางแท็บ
ไม่ใช่ป่ามันอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสักเลน ฉันมาแล้วฉันมาแล้วเฮ้ย
กลัว
เว้ย
พี่หญิงชูชี พี่หญิงชูฉันมาแล้ว
ซ่าเอลิซ่า
โอ๊ยโอ๊ย
อย่าทำ
มึงจะฆ่ากูเหรอมึงทำอะไรกูฮะ
นี
ที่มันทำอะไร
เออ่
อย่าทำคุณหมอมูดงชู
เออ
เออ
ฮะ
กูโดนบนชู
บุดงชู
ยงชู
<laughs> บนกำลังไปคุณหมอไอริเลีย มึงมาดิ มาดิเอาปะล่ะบุเลสเอาปะล่ะ
พิซซ่าอยู่นี่ช่วยด้วย
กลัวอะไรของเยอะขนาดนั้น
ตีเร็วมาก
มัน
โป้ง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 
ไหนไหนรอล่อมันไว้กำลังไปจัดการอีเตี้ยนั่น
จัดการมันดิ
คุณหมอกำลังจะไปฉีดยานอนหลับแล้วค่ะ
มาเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวแล้วว่ามึงรอมันโดดใส่มึงอย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวกูเข้าให้เอง
มานาก็หมดเร็วเร็ว
มันโดดแล้วจ้ามันจะเกลฟอร์ช กูมีโกดจ้า
จากาสจากาส ได้ไหมได้ไหม
อะไรจ๊ะ
ได้อยู่หรอก
อะไรอะไรอะไรไปอยู่ไปอยู่ไม่
เออข้างหลังข้างหลัง
บูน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 
กลัว ไม่กลัวคุณหมอกวางมาแล้วค่ะ
คุณหมอกวาง
ไม่กลัวมาดิมาดิมาดิพร้อมหลับพร้อมหลับทุกเมื่อคุณหมอพร้อมฉีดยาเข้าเส้น
เป็นหมอ
มีอันตีมีอัน ติ
Dreams help more than
มาดิมาดิ
call.
มาดิ มาดิ เดี๋ยวมาแปลบูก่อน เอ้ยอะไรอะ
ถึงใครอ่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
คือใครอ่ะ
อย่านะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปฟาร์มอาบูก่อน
โอ๊ย
โอ้ยอะไรเดี๋ยวมาแปลว่าเอาก็ได้วะ
อีเชี่ยนี่ก็ได้
พี่
มันอันตีไปแล้วเหรอ
อุ้ย
อากาลีอากาลีกะลีกะลี
ช่วยหน่อยช่วยช่วย
ไหนวะ
กะลีกะลี
เออสวยมากกูวิ่งแล
กะลี
เอ้ยกะลิกะลิกะลิสุ่ม
้ว วิ่งก่อนวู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 น
แต่แนวเกินอ้อม
เออ เออ
มี ADC ADC ADC
เออ ไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บ มาสิโดดมาสิจะรู้เรื่องนะ
นี่ที่กูไม่ได้อันติแล้ว
นี่ไม่ได้อันติเพราะว่าอันติไปมันในบ้านอะแล้วฉันแบบไม่เกิดด้วยไงจะเอาอะไรไปแรง
Stay in the forest
เกือบตาย
until I learn how to use doors.
เดี๋ยวหาจังหวะเอาบาลอนดีกว่า เพราะฉันแบบไม่ค่อยมี CS ด้วยฉันไม่ได้ฟาร์มไง
แต่ได้อันติเซ
อืมโอเค
พีเอก็51เองแทงนิดเดียว
ดูดิได้คิวเตอร์หนึ่งเองตาย10แอสซิสหนึ่งเอง
จริงแจกสุดๆ
สุดยอดต้อง report แล้วล่ะ
มันอยู่ไหนวะ
นู่นไงไปดิ
ไม่มันอยู่ข้างล่างอีเตสอะนี่ไง
อ้วนอ่ะ แต่กลางกลางอ่ะ โดดไปแล้ว
ตรงนี้มีหวาดตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมีหวาดเดี๋ยวมากลับบ้านก่อน
โดนแล้วโดนแล้ว ADC
ช่วยด้วยบลูโฮสบลูโฮสโดน
อะไรล่ะกูกลับบ้านอยู่
เฮียเกือบตาย
มีแฟดหลับรอก่อน
เหี้ย
เฮ้ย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 ี
อาร์ต้ คุณหมอคุณหมอจีนคุณหมอจีนซูยองคุณหมอจีนซูอุ้ยสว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 ย
นึกว่าที่อ้าว
เลย
อะไรอะ
เมื่อกี้เขาชาร์จอยู่ไหมหนู
เออหนูไม่ดูเลย
<laughs>
เออ
อยากฆ่าน่ะ
หนูจะรอร้านอย่างเดียวเอ้ย
ไส้อ่ะ
คุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอเดี๋ยวฉันไปจัดการข้างล่างเองคุณหมอมาเร็ว
เลือดหนืด
คุณหมอมาช่วยฉันสิ
ไหนคุณหมออยู่ไหนวะอ๋อไปด้วยไปด้วยไปด้วยแกไปด้วยแก ไปด้วยคุณทรบล
ย่าไปหมดแล้ว
อ้าว
ไปเร็วไปเร็วกูมีแฟดกูมีแฟดหลับสอง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยตอนนี้
มาเลยตามมาอยากตามอย่างเดียวตามอย่างเดียว
ก็วิ่งอยู่
ตามมาเลย ตามมาเลยตามมาเลย
โดนสิ
ไปดิ
มังกรมังกร
นี่แน่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อะไรนักหนา
หลับสวย
ไม่เจ็บไม่เจ็บทำไร โอ๊ยช่วยด้วยคุณหมอคุณหมอรอดอยู่
คุณหมอจะเจ็บคุณหมอ
คุณหมอตายแล้วคุณหมอสโลว์ให้แล้ว
หรือคุณหมอยิง
ดีม
นี่แน
สวยมังกรต่อเลย่เรา
าก
กูมาไม่ทัน
กูเสียค่าหัวเลยอ่ะ
แต่คิวหนึ่ง
คุณหมอไอริเลียฉ่ำมากอะไรอะเห็นคุณหมอลิเลียไหมคุณหมอลิเลียฉ่ำกว่า
เออ
คุณหมอมูดงลิเลีย
แล้วคุณหมอจินอ่ะ
อ๋อพาวเวอร์เจอร์สะ ไปเอาบาลอนดีไปช่วยกันเตะบาลอนดี
อุ้ยบู
แป๊บนึงดี ขอ
และใต้เท้าก็มีอยู่ค่ะ
<laughs> เออ
จะหมดแล้วหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมหมดแล้ว
โอเค
เออ
ไปจัดการมันเร็วคุณหมอวารัต
คุณหมอวารอส
อีทิน่าคืออยากได้ค่าหัวกูสุด
แล้วต่อไปเราเอาเมืองอะไรต่ออ่ะ
ๆบันเดอร์ซิตี้ไงตัวเล็ก
เอา
อุ้ยจะได้รับบาลอนแล้วเหรอแป๊บนึงนะ
ฮะ ลาบราดอร์
รับบาลอน
ลาบรา ลาบรา
เออ
ขอเลสได้ปะล่ะ
ก็ไปสิใครจะว่าอะไรอะ
หรือไม่ให้
เออยังไม่ได้ว่าเลยนะเข้าไปดู
เออเออ
ไอ้
<laughs>
ดับเบิลไม่ได้แล้วไม่ได้ดับเบิลแล้ว
ไปเอานี่ไงเอาบาลอนเนี่ยเอาบาลอนได้คนละ300เนี่ยมาเร็ว
ตามก่อน
ก็พี่ชิว
ได้
เออ
บอกว่าไม่เอาก็ได้เอาไปเลยเอาไปเลยพี่ชิวบอกไงเอาไปเลยก็
มีนาวนอนยังลูก แม่จะขอยืมเงินสัก 300
มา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 
มาเร็วๆเดี๋ยวคุณหมอลีเลียจัดการบาลอน ไปไหนเนี่ย skill อะ ทั้งที่บาลอนอยู่เฉยๆด้วยนะ ไม่เจ็บอะไรไม่เจ็บ
ไอ้ยมี ulti มี ulti มี ulti นะมี ulti นะ มึงอย่ามายืนเล่นแถวนี้นะ เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยอีอ้วนมา
เอาไหมล่ะ
โอ๊ยเจ็บ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ไปเอาลาบาดอนก่อนนะ
เอาไหมล่ะ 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 เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
สโลสตันให้
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะหนีไปไหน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 
นี่โอ้ยแรงจัง
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
เออ เอาเหรอกดโกดกูกดโกดแล้วเร็ว
เหมนึกว่าจะแน่แล้ววิ่งหนีห่างจุกตูดเลยนะ
เออ
เอาบนต่อไหมหรือว่าล่าง
ได้สิไปสิไปสิ
เพราะว่าป้อมกลางแตกเลย
ได้หมดอะ
โอ้ยเจ็บตรงหัวใจอ่ะปวดจังเลย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
ไปหาหมอไหมไม่ใช่ว่าจะช็อกตรงนี้นะอีดอก
เจ็บหัวใจ <laughs> ช็อกกลางไลท์เลย
ไม่ได้นะโชว์
เจ็บหัวใจ
ก็คือพัดอยู่หรือเปล่าน่ะ
เพราะโดน
เจ็บหัวใจ
โอ้ยอยากสาดมันติ
เออ เกือบโดน
อะไร
ยิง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 เอาดิมาดิเอ้ย
นี่ฮะอุ้ยทำไม500 ตังค์
โอ้
โอ้
หายไปซะ
โอ้ยโอ้อะไรอ่ะ
นี่แน่เป็นไงล่ะ
อะไรอ่ะ
เจอคุณหมอฉีดเข้าเส้นเข้าไป
คุณหมอแรงเกินอ่ะตกใจ
มาดิจะหนีไปไหน ยา
จบแล้วก็ได้ปะจะเล่นตัวใหม่
ไปดิจะเข้าไปจบก็ไปเลยมานาหมดไปดิเดี๋ยวกลับมา
ชาร์จกระสุนโอ้ยไม่แรงเลย
เอา
ต้องถ้าสองด้วย
มันต้องโดนนาทีก่อนนะเนาะ
เออมันต้องมี stack ครบสามอ่ะ
ต้องมี stack ต้องมี stack สาม
เอาแล้วเอาแล้วคุณหมอ
จะทำอะไรอ่ะ
ไอริเลียคุณหมอ fight for the first land
หายเลยเจอเป็นไงล่ะเขาผ่าน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออเอาสิเป็นไงล่ะยิงเออเอาอีก
อย่าตีอย่าตีตีคนก่อน
โอ้ยกูจะตาย
คุณหมอเอลิเลียคือตีไม่หยุดเลย
เออ